วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นเรื่องของการอนุรักษ์เนาะเรื่องของสังคมนะครับ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนนะครับ ก็จะเป็นการ ประยุกต์เอาครับ เป็นเป้าหมายนะครับ ของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าเราทำครบตามกระบวนการเหล่านี้แล้วนะครับ เราก็จะมีหลักคิดในการดำเนินชีวิต เราจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะครับ เป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนไปเป็น ผู้รับเหมา ไปเป็นนายช่างนะครับ ไปเป็นทำงานรับจ้าง ทำธุรกิจส่วนตัวเราก็สามารถน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในทุกกิจกรรมเราก็เอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ก่อน เอาความรู้มาใช้ก่อนขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้รูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนะครับกิจกรรมจัดขึ้น จำนวน 4 รุ่นนะครับ ครั้งนี้เป็นรุ่นที่ 2 นะครับ ในเรื่องของ กิจกรรม 2 เงื่อนไขศึกษาแลกเปลี่ยนนะครับ จัดขึ้นในวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2565 โดยมีจุดประสงค์ ในการจัดกิจกรรมเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาปรับใช้ในสถานการณ์ปัจจุบัน รวมถึงการให้ความรู้ในการเพาะพันธุ์ผักและสมุนไพรด้วยวิถีของความพอเพียง นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยนักศึกษา จำนวน 40 คน เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกล่าวให้โอวาทและให้ข้อเสนอแนะในการ ทำกิจกรรมของนักศึกษาในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะก็ คณะครูนะคะแล้วก็สวัสดี นักศึกษากศน.อำเภอแม่แตงทุกคนนะคะวันนี้ก็ ดีใจมากนะคะที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการ จัดกิจกรรมพัฒนา ผู้เรียน ของนักศึกษากศน.แม่แตงนะคะ การพัฒนาผู้เรียนเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นครั้งที่2แล้วนะคะสำหรับนักศึกษาที่มาเป็นครั้งที่2ก็จะทราบดีนะคะว่าครั้งแรก เรามาทำรูปแบบนะคะแบบโคกหนองนาโมเดลแต่ก็ยังไม่ สำเร็จเสร็จสิ้น 100% ด้วยในการทำกิจกรรมโคกหนองนาโมเดลไม่สามารถจัดทำได้ใน1วันเสร็จนะคะเราก็จะมีกิจกรรมอยู่ทั้งหมด4ครั้ง สำหรับครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็จัดทำการสอนการเพาะเมล็ด ผักนะคะก็หลายชนิด สำหรับกิจกรรม หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี่นะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องปลูกผักเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลานะคะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นการ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยการพอเพียงนะคะเดี๋ยว เราสามารถจะเอาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ากับได้ทุกอาชีพนะคะทุกสถานการณ์ทุกเรื่อง เราสามารถทำด้วยพอเพียงได้ไม่ว่าการซื้อรถนะคะซื้อบ้าน หรือแม้แต่ซื้อโทรศัพท์มือถือเราก็สามารถว่าเราจะทำให้พอเพียงอย่างไร ทำได้ทุกเรื่องนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ปลาปลูกผัก แต่ส่วนใหญ่นะคะคนพอเพียงเขาจะอยู่แบบเรียบง่ายเขาก็เลยทำอาชีพเกษตรกร แต่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ากับทุกอาชีพ ที่เราทำการเป็นนักศึกษาก็จะใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรนะคะ แต่คุณครูนะคะและวิทยากรก็จะมาเติมเต็มให้พวกเราว่าเราจะสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไรนะคะ สำหรับโคกหนองนาโมเดลนี้เป็น พระราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็ การใช้โคกหนองนาโมเดลมาผนวกกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไร ก็ ทุกอย่าง ที่เราทำทั้งสิ้นทั้งมวล เราจะใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้อย่างไรก็วันนี้ก็ หวังว่านะคะนักศึกษาทุกคนก็จะได้รับความรู้ ในเรื่อง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็สามารถจะใช้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของทุกคนได้นะคะวันนี้ก็ขอให้พวกเรานะคะผ่านการอบรม ในวันนี้ทุกคนแล้วก็หวังว่าครั้งหน้าเราจะเจอกันอีกนะคะก็วันนี้ก็ขอเปิดการอบรม พัฒนาผู้เรียนของกศน.แม่แตงค่ะ
คณะผู้จัด